สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็อยู่ที่ด่านมิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านขาออกฝั่งไทยนะคะ วันนี้ตีพามาเที่ยวนี่ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ มาทำธุระค่ะ มาทำธุระนะคะ จะข้ามไปฝั่งลาวนะคะ จะข้ามไปโอนเงินให้ลูกชายนะคะ พอดีลูกชายทางบ้านมีงานบุญเนาะ อยู่ทางบ้านมีงานบุญนะคะ เพิ่นเรียกว่างานบุญผะเหวดนี่แหละค่ะ บุญเดือน 3 อยู่บ้านตีก็เป็นบ้านใหญ่เนาะทุกคน ก็มีประมาณสักเกือบเป็นพันหลังคาเรือนละค่ะ มีสามคุ้มสามเขตนะคะ ขึ้นเป็นหมู่บ้านเดียว แต่ไม่ได้กลับถึงบ้านหรอกค่ะ แต่จะไปแค่ฝั่งลาวนะคะ ไปถึงฝั่งลาวก็จะโอนตังกลับบ้านนะคะ ก็คือเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบ โอนตังเงินกีบกลับบ้านละค่ะ เนาะ ก็พอดีลูกชายขอตังมานะคะ ก็ขอมาแม่ก็สนองให้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แต่ก่อนไปตีก็อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ที่ด่านมิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์ มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนเห็นไหม หลังคาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ถึง 100% นะคะ ก็ประมาณสัก 95% แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ถ้ามาอีกคราวหน้านะคะทุกคน ถ้ามาอีกคราวหน้าคงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือฝั่งขาเข้า ฝั่งขาออกทางประเทศไทยนะคะ บรรยากาศเป็นยังไง ค่อนข้างที่แบบว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เนื่องจากว่าการไปมาหาสู่ระหว่างลาวกับไทยอาจจะไปได้หลายทางนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟ ทางเครื่องบินนะคะ หรือว่าจะเป็นด่านแต่ละด่านที่มีการเปิดขึ้นมาใหม่อีกหลายๆด่านเนาะ ไปได้หลายช่องทางนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบด่านมิตรภาพช่วงนี้อาจจะเงียบไปหน่อยนะคะ หรือว่าคนไทยนะคะ ไม่ไปเที่ยวลาวแล้วกันเนาะ ก็จะมีอยู่นั่นแหละค่ะ ก็ไทยลาวก็พี่น้องกันเนาะ คั่นแค่แม่น้ำโขงนะคะ ไทยไปลาว ลาวไปไทย ไทยมีญาติอยู่ลาว ลาวมีญาติพี่น้องอยู่ไทยนะคะ ตัดขาดกันไม่ได้หรอกนะคะ ขนาดตีเอง ตีก็มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบสายเลือดเดียวกันเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะทุกคนเนาะ ก็ตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ ก็พี่น้องกัน ก็เหมือนลิ้นกับฟันเลยเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ก็พูดกันรู้เรื่องนะคะ พูดกันรู้เรื่อง พูดภาษากันรู้เรื่องเลย ค่อนข้างที่จะมีการแบบลิ้นกับฟันอ่ะ ก็มีการเถียงกันบ้างเนาะ แต่ก็ต้องให้อภัยกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ตีกำลังจะข้ามไปสู่ฝั่งลาวนะคะ ก็ วันนี้เนาะก็ว่าจะเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบแล้วค่ะเพราะว่าอะไรเห็นหนุ่มลาวบอกว่าคนลาวไม่อยากได้เงินบาทนะคะแต่สำหรับตีอยากได้นะคะทุกคนใครเอามาให้เอาหมดนะคะเอาหมดค่ะใครไม่เอาเอามาค่ะตีจะเอานะคะเงินบาทนะคะและบอกว่าได้ข่าวมาว่าเงินกีบแข็งค่านะคะเงินกีบแข็งค่าจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไป รู้กัน ตอนข้ามถึงฝั่งลาวนี่แหละค่ะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะคนโน้นคนนี้ก็พูดราคานั้นราคานี้แตกต่างกันละค่ะการแลกเปลี่ยนเงินแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่า แต่เท่าที่แน่ๆตีโทรถามเมื่อบ้านนะโทรเมื่อบ้านเพื่อนว่า 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเท่ากับ 630,000 กีบบางม่องก็ 600,000 บางม่องก็ 50,000 บางม่องก็ 590,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนดูค่ะรถที่เพื่อนๆมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหคันบักใหญ่นะคะมีน้ำหยดน้ำย่อยลงอีกซะด้วยนะคะรถก็ค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้นับแต่ตีขับรถเข้ามาเขตตั้งแต่ รอบนอกเมืองหนองคายมาเนาะ นั่นแหละค่ะรถขนส่งสินค้านะคะยาวเยอะมากค่ะทุกคนเยอะมาก มากันต่อแถวจนเต็มทีเข้ามาใน ตัวที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรตัวด่านนะคะทุกคน ตรงด่านนะคะ รถนี่จอดเป็นแถวเรียงกันซ้ายลาวยาวจนสุดสายตานู่นนะคะทุกคนรถต่อแถวต่อดากกันอยู่เลยนะคะมีแต่รถขนส่งสินค้าค่ะทุกคนที่ข้ามไปลาวนะคะรถขนส่งสินค้าบางคันก็รถเปล่า บางคันก็รถมีสินค้านะคะนั่นแหละค่ะวันนี้ตีเองก็เลยอยากพามาพิสูจน์เลยว่าหนุ่มลาวนะคะพูดอย่างไรกันแน่นะคะว่าเงินกีบจะแข็งค่าจริงไหมอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่าไหร่เนาะพี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะตีเองก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านมาพิสูจน์กันว่าคนลาวไม่รับเงินบาทจริงไหมนะคะแต่เท่าที่ตีรู้เลยนะคะเท่าที่ตีรู้เลยว่า คนลาวนะคะมีส่วนน้อยมากที่ไม่รู้จักเงินบาทและจะไม่เอาเงินบาทแต่สำหรับขงเขตบ้านตีนี่เงินบาทเงินดอลลาร์เด็กๆเท่าหัวเท่ากำปั้นนี่ก็ยังรู้จักเลยนะคะรถไฟมาค่ะพี่ๆ FC ท่านเดี๋ยวเรารอซูมบรรยากาศรถไฟจะข้ามสะพานนะคะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นหรอกนะคะว่ารถไฟข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาววันนี้ได้เห็นแน่นอนนะคะมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยเจอว่าเจอรถไฟข้ามสะพานนะคะวันนี้เจอรถไฟข้ามสะพานค่ะสงสัยจะกลับมาจากลาวนะคะ การที่จะข้ามด่านนะคือพูดถึงว่าการที่จะไปลาวลาวมาไทยไทยไปลาวนะคะก็ไปได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟนะคะทางรถไฟเดี๋ยวนี้เพิ่นว่ายิงยาวมาตั้งแต่กรุงเทพจึงถึงคำสวัสดนะคะ ยิงยาวตั้งแต่กรุงเทพจนถึงคำสวัสดนะก็ใครที่มาจากกรุงเทพไม่ต้อง ขึ้นรถหลายต่อเนาะขึ้นรถไฟมาจากกรุงเทพมาเลยนะคะไม่ใช่ลงไปเลยนะคะกรุงเทพขึ้นจากกรุงเทพมาแล้วก็ไปลงที่ลาวเลยนะคะ อยู่ที่อะไรสถานีรถไฟคำสวาทนี่แหละค่ะทุกคนเนาะก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะที่ว่าค่ารถก็ไม่แพงค่ะทุกคนสบายสบายนั่งเศร้าเดียวจำลาวทับนะคะนั่นแหละค่ะรถไฟมาแล้วค่ะอยู่กลางนู่นอยู่กลางสะพานเลยนะคะทุกคนอยู่กลางสะพานมิตรภาพเลยค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ตีมาเจอกับรถไฟข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวรถก็ค่อนข้างแบบวิ่งช้าหน่อยนะคะเพราะว่าข้ามสะพานค่ะถ้าวิ่งนำถนนโอ้โหแบบที่ไม่ได้ข้ามสะพานแบบนี้โอ้รถไฟไทยไม่ใช่ว่าจะช้านะคะทุกคนขับเร็วมากนะคะโอ้โหแป๊บเดียววิบกายเลยค่ะทุกคนอันนี้เพิ่นวิ่งข้ามสะพานเพิ่นเลยวิ่งช้าหน่อยนะคะก็พอดีได้บรรยากาศด้วยนะคะชมวิวใครที่นั่งขบวนรถไฟมาก็นั่งชมวิวแบบชิลๆข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะชม เรียกว่าชมน้ำโขงก็แล้วกันเนาะช่วงนี้น้ำโขงมันลดเนาะถ้าบ้านตีเพิ่นเรียกว่าน้ำของนะคะน้ำของลดค่ะทุกคนอาจจะเจอน้ำใสช่วงหน้าฝนนี้น้ำอาจจะขุ่นช่วงนี้ก็น้ำอาจจะใสช่วงหน้าแล้งแบบนี้โอ้ยฮ้อนๆแบบนี้เนาะทุกคนดูดน้ำตามๆจากบ้านเนาะถ้าอยู่บ้านตีนี้หลุดตลิ่งนะคะเรียกว่าอะไรอะโดดน้ำงืมอะค่ะทุกคนหลุดตลิ่งนะคะมาแล้วนะคะรถไฟค่ะรถไฟมาแล้วนะคะนี่ค่ะโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ชมรถไฟข้ามสะพานนะคะทุกคนปกติตีมาตีไม่เจอนะแบบนี้นะตีไม่ค่อยเจอนะคะแล้วโอเคนะคะทุกคนเดินทางกันต่อค่ะทุกคนเอาเรามาพูดเรื่องเงินบาทกับเงินกีบนะคะวันนี้จะพาหนุ่มลาวมาดูให้เห็นกับหูกับตาเลยว่าคนลาวไม่อยากได้เงินบาทจริงไหมและสิ่งที่รู้ๆนะคะเดี๋ยวนี้คนลาวนะคะคนลาวส่วนใหญ่หรือตามเขตหมู่บ้านชนบทนะคะคนที่มีแบบฐานะแบบหาเช้ากินค่ำละไปทุกคนเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่นะคะจะข้ามมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยมาหาเงินอยู่ที่เมืองไทยนะคะวันวันหนึ่งนะตีบอกได้เลยว่าไม่ใช่น้อยๆนะคะและช่วงเดี๋ยวนี้ช่วงหยุดยาวด้วยนะคะช่วงหยุดยาวนักท่องเที่ยวคนลาวก็จะข้ามไปเที่ยวไทยเยอะเหมือนกันนะคะบอกอันนี้คือฝั่งขาเข้านะคะฝั่งขาเข้าทางฝั่งลาวนะคะส่วนทางนู้นจะเป็นฝั่งขาออกซึ่งตีทำเอกสารอะไรครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะหลังจากโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วจะพากลับไปดูบรรยากาศแต่คนมาเยอะมากนะดูค่ะมาแต่ละคนหิ้วกระปุงกระเป๋านะคะหิ้วกระปุงกระเป๋าทั้งส่วนมากก็จะเป็นคนลาวเพื่อนทำเอกสารไปบางคนเพื่อนก็ไปเที่ยวแบบเที่ยวห้างอยู่หนองคายบ้างอยู่อุดรบ้างไป พบญาติบ้างอย่างเงี้ยค่ะมีไปหาพี่หาน้องบ้างอย่างงี้ค่ะมาจุดนี้เพื่อนก็จะมีทั้งเพื่อนเรียกว่าเอามีเบอร์ขายให้นะคะทุกคนลงทะเบียนพร้อมเรียบร้อยนะคะจะมีคนมาเดินขายให้ดูนะคะทุกคนหรือว่าจะขึ้นรถขึ้นไล่นะคะก็จะมี คนมาถามนะคะเราออกมาก็จะมีคนไปถามแล้วค่ะว่าขึ้นรถอะไรจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะขึ้นรถเมล์ก็ได้นะคะค่ารถก็ไม่แพงค่ะ30 บาทนะคะจากสะพานมิตรภาพไทยลาวไปตลาดเช้าเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านจะมีรถเมล์จอดรอนะคะอันนี้คือรถลาวนะคะรถลาวที่รอข้ามไปทำเอกสารรอข้ามไปฝั่งไทยนะคะทุกคนจอดอยู่ข้างนอกคุณก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ด่านฝั่งลาวฝั่งขาออกนะคะหลังจากตีโอนเงินเสร็จเรียบร้อยเนาะนั่นแหละค่ะแต่ ฝั่งขาออกทางฝั่งลาวค่อนข้างคึกคักมากกว่าปกตินะคะคนนี่ทยอยกันมาเยอะมากนะคะทุกคนดูนะคะต่อแถวกันยาวทะลุออกไปข้างนอกเลยนะคะโอ้บางคนก็แซงคิวนะคะบางคนแบบม่วนๆเข้ามาแล้วก็มาแซงคิวกันนะคะ ทุกคนอันนั้นตรงนั้นเพื่อนก็จะทำเอกสารอันนี้คือรอขึ้นรถนะคะรอซื้อตั๋วต่อแถวต่อคิวนะคะ บรรยากาศนะคะทุกคนนี่คือความจริงนะคะจากหนุ่มลาวที่บอกว่าคนลาวไม่อยากได้เงินบาทนะคะแต่ที่จริงอ่ะคนลาวนะคะคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยวันนี้มีทั้งกลุ่มแรงงานลาวมีทั้งกลุ่มแม่ค้าชาวลาวนะคะที่ข้ามไปซื้อของที่ฝั่งไทยเพราะอะไรของที่ฝั่งลาวมันค่อนข้างที่ราคาที่จะ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะดูแต่ฝั่งขาเข้านะคะฝั่งขาเข้าฝั่งนู้นเนี่ยแทบจะไม่มีคนสักเท่าไหร่เลยนะคะอันนี้คือฝั่งขาออกเนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน คนหลังขึ้นรถกันเต็มเลยนะคะบรรยากาศจะคึกคักมากนี่แหละค่ะเรียกว่าอะไรนักล่าเงินบาทของแท้นะคะและกลุ่มคนที่มานะคะ ที่ไปเที่ยวหรือว่าไป หางานทำอยู่ที่ประเทศไทยมีแต่กลุ่มคนที่ ถ้าบอกว่าอยู่ในลาวเนาะตามหนุ่มลาวคนนั้นพูดมาก็คือจะมี สามชนชั้นนะคะคือคนชั้นที่ร่ำรวยหั่งมีนะคะและชนชั้นปานกลางหาเช้ากินค่ำมีพออยู่พอกินเนาะและชนชั้นทุกข์ยากนะคะทุกข์ยากทุกข์ยากคือลำบากจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าทุกข์ยากนะทุกข์ง่ายหรือเปล่าเรียกว่านะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะอันนี้คือบรรยากาศทางฝั่งไทยนะคะดูค่ะ คนลงรถนะคะรถนี่อัดก๊อปปี้กันมาเลยนะคะทุกคนนะคะบรรยากาศดูรถลาวนะคะต่อแถวกันยาวหนึ่งคนน่ะ ต่อแถวกันทะลุออกมาถึงข้างนอกกระจกเลยนะคะออกมานู่นนะคะต่อแถวต่อด่ากันยาวเลยนะคะคนเต็มเลยค่ะทุกคน นะคะนี่คือความเป็นจริงนะคะฝากถึงหนุ่มลาวด้วยนะคะนี่คือความเป็นจริงนี่คือเรื่องจริงนะคะ คนลาวข้ามไปไทยนะคะ ล้วนแล้วแต่พกเงินบาทไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าสาวขายเนาะ ขายข้าวขายของ ไม่เชื่อลองไปดูนะคะ และที่สำคัญเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินกีบนี่มันแตกต่างกันนะคะ เราแลกเอาบาทไปแลกกีบนี่ราคาหนึ่ง และถ้าเอากีบมาแลกบาทราคาหนึ่งนะคะ ราคาจะแบบหลุดเกินกันมาก ประมาณ 50,000 กีบ หรือบางร้านนี่อาจจะเป็นแสนก็ได้นะคะทุกคน ถ้าเอากีบแลกบาท ถ้าเอาบาทไปแลกกีบนี่ราคาหนึ่ง จะหลุดลงมาอีกนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ นี่คือความจริงในสังคมลาวนะคะ และสินค้านะคะ สินค้าไทยเนาะ สินค้าไทย เราก็ต้องใช้เงินบาทมาซื้อของจากประเทศไทยไปขายอยู่แล้วนะคะ และตามท้องตลาด สินค้าไทยเป็นสินค้าที่คนลาวนิยมชมชอบกันมากๆ แม้กระทั่งบิ๊กซี เซเว่นนะคะ อันนี้เห็นว่าเซเว่นนี้เพิ่นว่าใช้แต่เงินกีบเนาะ เซเว่น แต่ว่าเจ้าของที่ เขาเรียกว่าเจ้าของที่เป็นเจ้าของกิจการเซเว่นน่ะ เป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทย อย่าลืมนะคะว่าเป็นคนไทยนะ และนี่ก็คือเรื่องจริงที่คนลาวข้ามมาทำงานอยู่ที่เมืองไทย วันวันหนึ่ง และข้ามมาเที่ยว ไม่ว่าจะข้ามมาเที่ยว ไม่ว่าจะข้ามมาทำอะไรเนาะ ตีบอกได้เลยวันนี้นะ เฉพาะเคสของตีที่ตีมาเจอ ตีว่าไม่ต่ำกว่า 400-500 คนนะ อันนี้ยังค้างอยู่ข้างหลังอีกนะ ยังค้างอยู่ฝั่งลาวอีก ไม่ใช่แค่อยู่ฝั่งไทย ไม่ต่ำกว่า 400-500 คน และวันวันหนึ่งคนลาวจะข้ามมาไทยกี่พันคน ตีว่าเฉพาะด่านเดียวตีว่าน่าจะเกือบเป็นพันแล้วนะ และทีนี้หลายๆ ด่านบวกใส่กันอีก ทั้งกลุ่มแรงงาน ทั้งกลุ่มคนมาเที่ยว ทั้งกลุ่มคนมาแบบยาวนาน บางคนก็มาเป็นเดือน 2 เดือน บางคนก็มาแบบเป็นแรงงานนี่ก็จะมีสัญญาอยู่ 2 ปีเนาะ และก็รายงานตัวทุกๆ 3 เดือนเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ